ถ้าวันนี้ในใจเพื่อนๆนะครับมีไมค์อยู่ สอง รุ่นให้เลือกนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ Rode NT-USB mini นะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Maono AU A ศูนย์ สาม นะครับ ตัดสินใจเลือกเนี่ยยังไม่ได้สักทีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาช่วยเพื่อนๆเลือกไมค์ทั้งสองรุ่นนี้เองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOODENStudio นะครับ และพบกับผมเด่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบว่าไมค์สองรุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลือกเนี่ยเพื่อนๆเลือกรุ่นไหนดีนะครับ ในระหว่างนี้นะครับผมก็จะตัดสลับนะครับ ระหว่างเสียงของ Maono AU A ศูนย์ สาม นะครับ กับ Rode NT-USB mini นะครับ ตัดสลับไปสลับมาแล้วกันนะ เพื่อนๆก็ลองฟังแล้วกันว่าชอบสไตล์ชอบเนื้อเสียงของไมค์ตัวไหนนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นแฟนฝั่งไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันข้างล่างแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะเลือกว่าจะซื้อรุ่นไหนดีเนี่ยเราก็ต้องมาดูความแตกต่างกันก่อนนะครับ ความแตกต่างแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ คือราคาของ Rode เนี่ยมันอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับ ส่วนราคาของ Maono นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะครับ ดังนั้นความแตกต่างของราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจซื้อของนะครับ จากราคาผมคิดว่าแค่นี้ก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอ่อเราไม่ได้อยากที่จะทุ่มกับเรื่องของเสียงอะไรมากมายนะครับ ขอแค่ใช้ได้นะครับ ผมคิดว่าตัว Maono นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ทั้งคู่นะครับ สองตัวนี้เนี่ยมันไวต่อเสียงด้านหน้านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อไปนะครับ อย่าลืมสังเกตแล้วกันว่าไมค์เนี่ยมันจะต้องหันเข้าทางไหนนะครับ อย่าง Maono เนี่ยจะต้องมีโลโก้หันเข้าหาผมนะครับ ส่วน Rode เนี่ยก็จะต้องมีตัวปรับ volume นะครับหันเข้ามาหาผมนะครับ แล้วเราก็เอาด้านหลังเนี่ย ไปไว้ทางที่เป็นเสียงน้อยอย่างเช่นเสียงแอร์นะครับ อย่างตอนเนี้ยผมก็อยู่ในห้องเนี่ยมันก็มีเสียงแอร์นะครับ ผมก็หันเข้าหาแอร์เลยนะครับ ก็สองตัวเนี่ยจะทำหน้าที่แบบนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับขาหนีบนะครับ แล้วก็เราก็หนีบปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องถือละ ส่วนไอตัว Rode เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องวางบนโต๊ะนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าหาตัว หาตัวแบบเนี้ยนะฮะมาเสริมมันนิดนึงนะครับ มาวางบนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้งานอีกทีนึงมันจะได้แบบสูงขึ้นมานะครับ หรืออาจจะต้อง ดี ไอ วาย แล้วก็หาตัวขาจับไมโครโฟนแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็ ดี ไอ วาย มันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาปุ๊บแล้วอยากจะใช้เลยเนี่ยก็ต้องวางที่โต๊ะนะครับ อาจจะวางไกลๆแบบเนี้ยนะฮะ เสียงมันก็จะก้องๆนิดนึงนะแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็โอเคกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเอ่อเราเป็นคนพูดเสียงดังเนี่ยยังไงก็ต้องวางไกลๆอยู่แล้วนะครับส่วนส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่พูดเสียงเบานะครับดังนั้น Rode เนี่ยมันอาจจะต้องอยู่ใกล้ๆปากผมนะครับพูดถึงฐานของ Rode นิดนึงแล้วกันนะไอตัวเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เห็นไหม อ่ามันเป็นแม่เหล็กสามารถเอาไปปึ๊กอ่าวางติดกับเหล็กแล้วก็เอาไมค์เนี่ยไปแปะได้นะครับซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจริงๆมันเป็นไมค์ indoor นะครับเป็นไมค์ที่ใช้ในห้อง แล้ว เอ่อเขาผลิตมาเนี่ยเหมือนกับว่าเราอ่ะจะเอาไปใช้นอกสถานที่เลยนะครับก็ ต่อมานะครับก็คือเอ่อ สิ่งที่มันแตกต่างหลักๆจริงๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของรูปแบบการเอ่อเชื่อมต่อนะครับรูปแบบการเชื่อมต่อเนี่ยทางฝั่งของ Rode เนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งอันนี้เขาแถมมาให้นะ ส่งไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่งหัวของที่เสียบกับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับเราก็สามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ไป set up ค่าในคอมพิวเตอร์นะครับว่าจะเอาดังเท่าไหร่เอาเบาเท่าไหร่นะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับพวก โอ บี เอส ใช้กับ Live Stream ได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยคอมพิวเตอร์เขาก็จะเห็นว่ามีไมค์ชนิดนี้นะครับไมค์ Rode NT USB mini เนี่ย เสียบอยู่นะครับก็เราก็สามารถเลือกไมค์ชนิดนั้นได้นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างง่าย ส่วนไมค์ Maono เนี่ยจะแตกต่างไปนะครับไมค์ไมค์ Maono เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแจ็คที่ตัวไมค์เนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับพอเราเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสายนะครับยาวประมาณสองเมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าปลายสายเนี่ย ไม่ได้เป็น ยู เอส บี นะปลายสายจะเป็น แจ็ค สามจุดห้า นะครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า ดังนั้นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้นะครับกับไมค์ Maono เนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเสียบแจ็ค สามจุดห้า ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นกล้องนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้กล้อง Sony เอ หกพันหก นะครับก็มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับแล้วก็เสียบไปได้เลยนะฮะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ต้องเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็บอกคอมพิวเตอร์ว่าตอนนี้ผมเสียบไมค์อยู่นะครับเวลาเพิ่มลดเสียงเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีชื่อของ Maono นะมันจะเป็นไมค์นะครับเป็นไมค์แล้วก็เป็นชื่อ sound card นะครับของคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องไปไปปรับตรงนั้นเอา หรือถ้าเกิดว่าอีกแบบนึงนะครับใช้กับแท็บเล็ตหรือว่าใช้กับมือถือก็แน่นอนครับจะต้องมีรูแจ็ค สามจุดห้า นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า เพื่อนๆก็อาจจะต้องซื้อพวกอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับตัว Maono เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างหลากหลายกว่านะครับส่วนตัว Rode เนี่ยมันผมว่าถ้าถ้าจะใช้แจ็ค สามจุดห้า มันก็ได้นะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงที่แบบว่าใช้ได้โอเคเลยเนี่ยเป็นลักษณะเอกลักษณ์เสียงของเขาเลยเนี่ยผมแนะนำว่าใช้งานผ่าน ยู เอส บี จะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าวันไหนเพื่อนๆอยากจะใช้งานเป็นแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยก็สามารถเอาแจ็ค สามจุดห้า มาเสียบตรงหูฟังนะครับแล้วก็เอาแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยไปเสียบกับกล้องได้เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องปรับเลเวลนะครับปรับ volume เนี่ยปรับ volume ตรงนี้นะครับให้เบาที่สุดนะ เพราะว่าผมเคยละ ผมเคยแบบว่าพยายามเร่งเสียงให้มันดังๆ ปรากฏว่าเสียงมันพีคนะครับ ดังนั้น ปรับเสียงให้ลงต่ำที่สุดนะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอตัวนี้นะครับ Maono เนี่ย เอ ยู เอ ศูนย์ สาม เนี่ยมันไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน Rode NT-USB mini เนี่ยมันจะต้องใช้ไฟเลี้ยง ไม่ว่ากรณีใช้กับ ยู เอส บี กับคอม หรือกรณีที่เราใช้แจ็ค สามจุดห้า แล้วก็ต่อกับกล้องนะครับ ก็ต้องใช้ไฟเลี้ยงเท่านั้นนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ส่วนทั้งคู่นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานทั้งคู่นะครับ ไอตัว Maono เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขาตั้งนะครับ ขาหนีบกับโต๊ะนะฮะ ตัวหนีบกับโต๊ะ ตัว shock mount คือพร้อมเลยนะครับ แล้วก็สายแจ็คก็ให้มานะครับ ส่วน Rode เนี่ยในกล่องก็คือมีฐานรองนะครับ มีตัวไมค์แล้วก็มีสายมาให้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ ไมค์ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ไหม เป็นกล้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นกล้องเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแจ็คที่สามารถเสียบกับกล้องได้ แต่ถ้าเกิดเป็นกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ อ่า ก็พิจารณาตามอุปกรณ์ของเราแล้วกันนะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเป็นชนิดไหนนะครับ แล้วก็รับเสียงแบบไหนเนาะ อยากจะได้แค่เสียงนะฮะ แล้วก็อยากจะ save งบประมาณ ผมคิดว่า Maono ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกชนิดเนื้อเสียงเป็นอันดับแรกเนี่ย ตัว Rode นะครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่า Rode เนี่ยให้เนื้อเสียงที่ค่อนข้างโอเคกว่านะครับ ที่สำคัญคือมันตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะ และนี่ก็คือการรีวิวนะครับ ไมค์ Maono AU-A03 กับไมค์ Rode NT-USB mini ที่ผมมีนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เอามาพูด เอามาเปรียบเทียบนะครับ ตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะพยายามที่จะ ถามสปอนเซอร์ หรือไม่ก็อาจจะเก็บตังค์ซื้อเองนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจไมค์ทั้งคู่นะครับ อยากจะได้นะฮะ ผมมีลิงก์นะครับของ Maono นะครับ สามารถคลิกลิงก์แล้วก็ไปซื้อที่ร้านของ Maono ได้เลยนะครับ ส่วน Rode เนี่ยผมมีลิงก์นะครับ เป็นของทางร้าน ZoomCamera นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปซื้อที่ ZoomCamera ได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ